สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมีนาคม ชาวราศีพฤษภก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนะคะ บุคลิกทั่วๆไปก็เป็นพลังแห่งดินนะคะ มีความหนักแน่นเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความดื้อเงียบอยู่ในตัวด้วย โอเค เรามาดูไพ่ดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ตัวตนของท่านก็จะจับได้ไพ่ คิงถือดาบนะคะ กลับหัวด้วยนะคะ เป็นลักษณะของการที่จะต้องทำอะไร เป็นความมั่นใจในตัวเองนะกล้าที่จะทำ อะไรที่เรารับผิดชอบอยู่ แต่ประมาณว่าอาจจะบางทีก็ค่อนข้างจะ ดื้อดึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาอะไรก็มักจะใช้ กำลังพอสมควรนะคะ แล้วก็ไพ่อีกใบก็จะได้เป็น The Moon นะคะ The Moon ก็เป็นความรู้สึกภายในใจที่ว่ารู้สึกกดดัน หรือว่าวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ความรู้สึกถูกบังคับ หรือว่าถูกกดดันให้ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายก็จะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ถ้วยก็เป็นความรักความสุขนะคะ ครอบครัวนะคะ ได้ถึง10ถ้วยนะคะ ก็โอเคนะ มีปัญหาอะไรนะคะ ในที่สุดแล้วมันก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ อาจจะมีเรื่องโต้แย้ง เป็นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการระดมความคิดนะคะ มี Stress เข้ามาก็หมายถึงความเหน็ดเหนื่อยนะคะ รวมถึงการใช้ อารมณ์มากตัว Stress เนี่ยก็มันเหมือนกับว่ามีพลังข้างในเยอะนะ พร้อมที่จะลุยกับปัญหา หรือว่าคล้ายๆก็มันมีไพ่เก็บกดเราอาจจะลุยออกไปข้างหน้านะคะ มีไพ่ที่เหมือนกันอยู่คู่หนึ่งนะคะ ก็เป็นไพ่ Lover นะคะ ได้ไพ่ดีมาคู่หนึ่ง Lover ก็เป็นเกี่ยวกับความรักนะคะ บางคนก็จะได้สมหวังนะคะ หรือไม่ก็เจอกับคนที่ถูกใจนะคะ นอกจากความรักแล้วก็มันก็ยังหมายถึงโอกาสหรือโชคดีๆที่เข้ามาด้วยนะคะ Lover นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปอาดัมกับอีฟนะคะ คล้ายๆกับว่าเรากำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนรู้ต่อไปนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกโซเชียลนะคะ งานต่างประเทศ หรือว่าพวกออกอีเวนต์ พวก organizer อะไรพวกนี้ก็ให้ผลดีนะคะ ทางด้านการงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ รวมบางคนอาจจะได้เจอสังคมใหม่ๆ ที่ดูอู้ฟ้าหรือว่า คล้ายๆกับว่านำเข้าไปแล้วก็จะนำประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาสู่เรานะคะ บางทีก็ประสบการณ์นั้นก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ปนกันไปได้นะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องความรักด้วยเนาะ มีไพ่ Tower นะคะ ก็ Tower ก็คือหอคอยเนี่ยนะ ก็ลักษณะที่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราชื่นชอบอย่างเช่นการจบการศึกษานะคะ การย้ายถิ่นฐาน การย้ายที่เรียน หรือว่าการได้ไปท่องเที่ยวในที่ ที่ที่ว่าเรายังไม่เคยไปมาก่อนนะคะมี The Fool ก็เป็นการท่องเที่ยวนะคะ The Death ก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนย้ายนะคะการจบการศึกษา ตัว Death เปิดขึ้นมามันมักหมายถึงคนที่คล้ายๆกับว่าค่อนข้างแกร่งนะผ่านอุปสรรคอะไรมานะคะไม่ว่าจะเป็นการงานเราก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ ก็มาถึงโหมดที่ว่าเราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงความรักบางคนก็อาจจะแบบบางคนก็หมายถึงการแบบว่าห่างกับแฟนเลิกกับแฟนด้วยนะคะปวดตัวเดทนี้นะคะมีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะจะได้รับฟังข่าวดีนะคะ มีคนที่คอยมาช่วยเหลือหรือว่าเราอาจจะมี passion หรือว่ามีแรงบันดาลใจ ที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะมีรายได้เข้ามานะคะ มีไพ่ judgment เข้ามานะคะ judgment พลังอำนาจที่มองไม่เห็นนะคะก็คือทำดีได้ดีทำไม่ดีก็อาจจะให้ผลอย่างรวดเร็วนะคะเป็นไพ่กลับหัวนะคะ ก็ให้ทำดีนะคะเหมือนกับว่าเขาจะให้เราทำความดีแล้วก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะได้ไป ธรรมชาตินะคะไปในสถานที่ Hierophant นะคะ Hierophant ก็เป็น คล้ายๆกับว่า ทางด้านจิตใจมันหมายถึงการเรียนการศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงการเรียนทางด้านจิตใจการพัฒนาจิตใจนะคะอาจจะไปอบรมหรือว่าเข้าวัดทำบุญอะไรพวกนี้นะคะมันเป็นได้หลายอย่างนะคะบางทีก็ เข้าไปศึกษาหรือว่าเข้าไป ในสถานที่ ที่ว่าเราเข้าไปแล้วจิตใจเราสบายขึ้นนะเนาะมี Magician เข้ามานะคะ Magician ก็เป็นคล้ายๆกับว่าผู้รู้นะมันเป็นไพ่กลับหัวบางทีเขาก็ให้ระวังนิดนึงนะว่าคนที่เป็นผู้รู้นี่จะเป็นผู้รู้จริงหรือว่าเป็นผู้รู้ที่ว่ามาหลอกลวงเรา เราก็ต้อง ตั้งสติหน่อยนะคะข้างๆจะเป็น justice กลับหัวนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเอกสารพวกกฎหมายบัญชีอะไรพวกนี้นะที่ว่าเราอาจจะเข้าไปเกี่ยวพันนะคะมีได้หลายอย่างนะคะบางทีไม่ใช่กฎหมายบัญชีก็เป็นพวก หุ้นพวกสัญญาอะไรต่างๆรวมถึงพวกกรมธรรม์อะไรพวกนี้นะคะเขาให้มีความละเอียดละออมากขึ้นนะคะเพื่อจะได้แบบ รักษาผลประโยชน์ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เรามาดูไพ่ที่เป็นน่าสนใจนะคะก็คือไพ่โชคลาภนะคะจะได้ไพ่ The Star นะคะก็มีโอกาสที่จะได้โอกาสหรือว่าได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะแต่ The Star นี่บางทีทางด้านความรักเขาหมายถึงการปลีกวิเวกการห่างกันไปนะคะแต่ทางด้านเงินทองก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามานะ Star ถ้าเป็นเขาเป็นไพ่ที่ดีนะคะอยู่ในตำแหน่งโชคลาภแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะคะได้ โอกาสได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาบางคนก็จะได้เป็นของประดับเครื่องใช้สวยๆงามๆนะคะบางคนก็อาจจะได้ ไปตกแต่งศัลยกรรมหรืออะไรพวกนี้นะคะบางทีโชคลาภมันก็ไม่ได้มาอยู่แค่เงินทองอย่างเดียวมันก็เป็นสิ่งอื่นๆที่ว่าเรายังต้องการนะบางคนมีเงินมากพอแล้วก็อาจจะต้องการสิ่งอื่นอาจจะเป็นเรื่องความรักนะคะบางทีก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จิตใจเป็นพวกพลังต่างๆที่ว่าเราสนใจที่จะศึกษานะคะ มีไพ่เกี่ยวกับพลังพวกนี้เข้ามานะคะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะที่ ให้ระวังก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกความกดดันต่างๆที่จะเข้ามานะคะบางคนก็คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะ ก็อาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะมีไพ่ Strength แล้วก็มีไพ่9ดาบนะคะดาบก็คือลักษณะของคนเพิ่งฟื้นไข้นะคะ ฟื้นไข้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันเป็นพิเศษนะคะ Stress ก็หมายถึงการ ทำงานเหน็ดเหนื่อยมากจนเกินไปแล้วก็อยู่ใกล้ๆ The Moon ความวิตกกังวล Hanged Man ด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ก็มีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะคะคล้ายๆกับว่า บางทีก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของตัวเราเองด้วยนะแล้วก็ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะรวมถึงคนรักด้วยนะคะบางทีก็เป็นความวิตกกังวลนะคะกับคนที่อยู่รอบข้างของเรานะคะ Tower ก็บางคนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ บางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งนะพูดไปแล้วก็คือเป็นการแบบเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งนะคะบางทีเราอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีอาชีพเข้าอาชีพที่2เข้ามามีรายได้ที่2เข้านะ มีอาชีพที่2ก็จะมีเงินทองเข้ามานะคะ ตัวอริอุปสรรคนี่จะได้ Magician นะคะก็หมายถึงว่าคล้ายๆกับว่า สติปัญญาหรือว่าเป็นไพ่ลักษณะที่ว่าเราอาจจะเจอคนที่เราคิดว่าจะไปพึ่งพาเนี่ยแต่อาจจะเราไปพึ่งพาผิดคนอะไรพวกนี้คล้ายๆ Magician ก็คือผู้รู้ทุกอย่างเป็นไพ่กลับหัวอะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเอกสารต่างๆนะคะ บางทีก็เป็นพวกหุ้นเหมือนกันนะพวก justice นะพวกทหารพวกตำรวจอะไรพวกนี้ที่อาจจะเป็นสิ่งที่ว่าเราอาจจะเข้าไปติดต่อด้วยนะคะ ก็ น่าจะมีตามนี้นะคะก็มีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะแล้วก็โชคดีทุกๆคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ